นี่นะครับทาสีใหม่ครับผม ขอบถนนนะครับนี่ เป็นสีแรงขาวนะครับผม นี่ครับ อันนี้ทาสีใหม่นะเนี่ย แดงซัดเลยนะครับ จุดนี้ไว้ให้ คนที่ปั่นจักรยานนะครับผม ผมก็สังเกตเห็นวันนี้แหละครับ สังเกตเห็นวันนี้นะว่ามี ทางที่ ปั่นจักรยานกับทางเท้าอยู่ด้วยกันด้วยนะครับ นี่ครับถ้าเป็นบ้านผมเนี่ย หายนะครับแบบนี้นะ มาจอดไว้แบบนี้หายนะครับ ถ้าเป็นบ้านผมนะ ถ้าเป็นที่ไทยนี่น่าจะหายยากอยู่ครับเพราะว่า กล้องวงจรนี้มีทุกจุดนะครับผม นี่ครับ ความปลอดภัยนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเมืองไทย นี่ทางเท้าก็สะอาดนะครับ ทาสีใหม่ด้วยกวาดขยะกวาดใบไม้ออกหมดด้วยครับผม สวัสดีครับสบายดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเด้อตอนนี้ต้อมก็อยู่ที่ถนนราชดำเนินกลางครับผมนี่ครับ ตอนนี้ต้อมสังเกตเห็นไหมว่า เป็นทางปั่นจักรยานครับผมนี่ครับ น่าจะทำใหม่นะครับผมเพราะว่า ช่วงนั้นไม่มีนะครับผมนะครับ ทางปั่นจักรยานนะครับ ตาม ขอบข้างก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้ครับผม จะเป็นต้นกล้วยไม้นะครับ จะเป็นต้นกล้วยไม้ครับผมนี่ครับ ต้นกล้วยไม้อย่างสวยครับผม นี่เป็นที่ ไว้สำหรับปั่นจักรยานนะครับ เมืองไทยนี่ทำรวดเร็วนะครับ นี่ล่าสุดก็ ทาสีใหม่ครับผม สีเสาไฟนะ เป็นสีใหม่นะ แล้วก็ขอบถนนนะครับ ก็จะทาสีใหม่นะครับแดงขาวนะครับผม สีใหม่สวยนะ นี่นะครับทาสีใหม่ครับผม ขอบถนนนะครับนี่ เป็นสีแรงขาวแล้วครับผม นี่ครับ อันนี้ทาสีใหม่นะเนี่ย แดงซัดเลยนะครับ จุดนี้ไว้ให้ คนที่ปั่นจักรยานนะครับผม ผมก็สังเกตเห็นวันนี้แหละครับ สังเกตเห็นวันนี้นะว่ามี ทางที่ ปั่นจักรยานกับทางเท้าอยู่ด้วยกันด้วยนะครับ เกาะกลางถนนเขาก็จะ ปลูกต้นไม้อย่างสวยครับ กลางคืนเขาก็จะเปิดไฟนะ เหมือนฝนจะตกนะครับ นี่ครับข้างหน้าเราก็จะเป็น อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับผม ย่านนี้นี่ชาวต่างชาตินี่มาเดินเยอะนะ สองฝั่งถนนนี้มีแต่ดอกไม้นะ ไม่รู้ว่าเขาจะปลูกไปถึงจุดไหนนะครับ กับต้นกล้วยไม้นะครับ นี่ครับร้านนั้นก็จะเป็น อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับผม เราเดินฝั่งนี้กัน นี่ครับต้นไม้อย่างสวยครับผม นี่ครับทาสีใหม่นะ ทาสีใหม่อย่างสวยเลยครับ นี่เส้นจราจรนะครับผม วันนี้ก็จะมีขบวนเสด็จด้วยนะครับวันนี้นะ แต่ว่านี่มีการเปลี่ยนแปลงได้เร็วมากครับผมก็คือ ขอบถนนนะ ทาสีใหม่เป็นสีแรง แรงขาวนะครับผม ยาวไปถึงนู้นนะครับ รอจังหวะไม่มีรถครับ ไม่มีรถแล้วข้ามเลยครับผม นี่มาถ่ายผู้ชมอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ โอ้โห กลางคืนน่าจะเปิดไฟนะ นี่ครับขอบถนนนะ สวยจริงๆ เด่นซัดเลยนะครับ น่าจะทาเมื่อเช้านี้นะ น่าจะทาสีเมื่อเช้านี้ครับ ยังใหม่อยู่เลยนะครับ
ยังไม่รู้ระบบมาเลยเนี่ย
โอ้โหต้นกล้วยไม้นี่ปลูกไปถึงนู่นนะจาก น่าจะตรง อะไรนะเขาเรียก สี่แยกคอกงัวใช่ไหม ไม่รู้ว่าจุดไหนนะ นี่ครับ มาถึงนี่เลยครับผม จะเป็นทางปั่นจักรยานด้วยครับ นี่ครับถ้าเป็นบ้านผมเนี่ย หายนะครับแบบนี้นะ มาจอดไว้แบบนี้หายนะครับ ถ้าเป็นบ้านผมนะ ถ้าเป็นที่ไทยนี่น่าจะหายยากอยู่ครับเพราะว่า กล้องวงจรนี้มีทุกจุดนะครับผม นี่ครับ ความปลอดภัยนี้ไม่ต้องห่วงนะครับเมืองไทย นี่ทางเท้าก็สะอาดนะครับ ทาสีใหม่ด้วยกวาดขยะกวาดใบไม้ออกหมดด้วยครับผม ฝนนี้น่าจะตกช่วงประมาณ5 โมง 6 โมงนะครับ ฝนนะ ครึ้มๆมาแล้ว นี่วันนี้ก็ เดินเท้าครับผม รอรถเมล์นานเกินครับ นี่ก็มาอัปเดตให้พี่ FC ได้ดูกันนะ นี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่ คอยรักษาความสะอาดเนี่ยนะครับผม กวาดใบไม้นะครับนี่ครับ
บอกไม่ต้องดูหรอกฝาเสร็จแล้วจ้ะ
เส้นนี้ก็น่าเดินนะครับผมต้นไม้เยอะดีนะ ถนนเส้นราชดำเนินกลางนะครับ ต้นไม้เยอะดีนะครับ ก็จะมีชาวต่างชาตินี่มาเดินเยอะนะครับผม
นี่ใช่ไหม
ด้านในมีการซ้อมดนตรีด้วยครับผม ด้านในนะ นี่ครับด้านในนะครับ มีการชม นี่ครับ ชมฟรี ทุกวันอาทิตย์นะครับผมนี่ครับ ชมฟรีการแสดงของเด็กและเยาวชนด้านศิลปวัฒนธรรม ควรแก่การอนุรักษ์นะครับผม ชมฟรีนะครับผมทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะมีเวลาบอกด้วยนะครับ เวลาก็ 12 โมงหาบ่ายโมง 30นะครับนี่ครับ มาได้นะครับ โอ้โหเย็นนะครับผม ฝนเริ่มโปรยปลายลงมาแล้วครับผม นี่ครับตรงจุดหน้าวัดนี่ครับ ต้นไม้นี่วางไว้แบบนี้เลยครับ สวยจริงๆครับผม นี่ครับร้านนี้ก็มีครับ ว้าว สวยจริงๆครับผม อ๋อฝนเริ่มมาแล้วครับ ฝนเริ่มตกมาแล้ว ครับร้านนี้ก็เอาต้นไม้ออกแล้วครับก็จะวางต้นไม้ใหม่ลงไปนะครับผม การแต่งสวนนะครับ นี่ครับเรามาดูนี่ก่อนครับผม สวยมากครับผมอ๋อ สวยจริงๆครับผม ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ต้อม พาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศอยู่ที่ถนนราชดำเนินกลางนะครับผม ตอนนี้ก็ฝนตกแล้วนะครับ ก็เป็นว่าคลิปนี้ต้อมจะได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อก็ฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจต้อม ทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ